สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตื่นหรือยังกันเนาะวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่โรงงานแล้วครับผมก็เวลาหกโมงกว่าแล้วครับ วันนี้ก็ออกออกมาแต่เช้าหน่อย ก็หยุดหลายวันครับ เชิง ขี้เกียจครับยังไงก็ต้องมาทำครับ ว่าเราก็มาอยู่หากินครับ วันนี้ครับบรรยากาศช่วงเช้าอาจจะดีมากแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมก็มาอยู่นะครับ ลานจอดรถครับ โอ้ โอ้ยผมเริ่มยาวแล้วครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ออกมาแต่เช้าหน่อย นะ ก่อนอื่นครับผมขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมที่มาติดตามรับชมครับผมช่วงนี้ก็ ชั่วโมง คนดูยังไม่ถึงนะครับเหลืออยู่ประมาณ สองพัน กว่าครับผม ฝาก ดูคลิปด้วยครับผมจนจบเลยครับแล้วก็มาคอมเมนต์เยอะๆครับท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมากครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ก็มาถึงโรงงานที่จะไปครับผมแล้วผมก็จะเดิน ขึ้นไปทางบนครับ ครับเพราะว่าอยู่อาคารสี่อาคารสุดท้ายครับผมท่านผู้ชม วันนี้ครับผมขอคนไลค์คนละแชร์ครับผมฝากติดตามผมด้วยครับผมเพราะว่า ผมก็ทำคลิปหลากหลายสไตล์ครับผม ครับวันนี้ก็อาจจะลงคลิป อาทิตย์ละสองครั้งครับเพราะว่า ถึงเวลาทำงานแล้ว ถึงเวลาทำงานแล้วครับผม แล้วอาจจะไม่มีวันหยุดแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย